ประมาณท่านบอกท่านบอกปีเริ่มต้นใช่ว่าไทชีฟาซื้อประมาณปีไหนอ่ะ
ที่เป็น ปี หนึ่งพันแปดร้อยกว่ากว่า
อ๋อ
เอาตรงนี้ไม่แต่ตรงนี้ท่านยังจับไม่ได้ตรงนี้นะที่ว่าครับ
ช่วงช่วงสงครามก่อนที่หนึ่งเก้า
ประมาณ
หนึ่งเก้าสี่เก้าที่เขามอบ มอบเอ่อเกาะไต้หวันหรือว่าหรือว่าตัดขาดไต้หวันใช่ไหมก่อนหน้านั้นใช่ไหม
โอ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ ก่อนหน้านั้นนานครับคือคือเอ่อประมาณถ้า หนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบกว่านะครับยังไม่ถึงเก้าสิบด้วยนะครับศตวรรษที่สิบเก้าไม่ใช่ศตวรรษที่ยี่สิบนี่ท่านพูดใน เกือบศตวรรษยี่สิบนี่ศตวรรษที่สิบเก้าครับนะ
โอ้โห
แต่ก็ห่างกันไม่นานครับห่างกันไม่นานนะครับเพราะว่าเพราะว่าท่านไท่ซวีนะครับเกิดในยุคสมัยราชวงศ์ชิงไอ้พระเจ้า เอ่อ เซียนถงหรืออะไรทำนองนี้นะครับซึ่งซึ่งนานมากนะครับนะเอ่อแต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านไท่ซวีมีอายุยืนยาวนะครับนะ
อืม
คิดว่าเอ่ออาจจะดังกว่าอาจจะดังกว่าท่านอินซุนนะครับแต่เนื่องจากว่าท่านอายุห้าสิบกว่าปีเท่านั้นเองก็เสียชีวิตนะครับนะ
เออ
แล้วก็ ในขณะท่านอินซุนมีอายุยืนยาวนานนะครับนะ แล้วก็
ร้อยกว่าปี อีหลิงซัน
ครับร้อยกว่าปีและแล้วก็ได้มีโอกาสมาไต้หวันในยุคที่ว่าจีนกำลังเป็นแบบคอมแบบสุดๆนะครับนะถ้าท่านอินซุนยังอยู่ในไต้หวันยังอยู่ในประเทศจีนยุคโน้นนะครับนะก็คงจะโอ้โหคงคงไม่ปรากฏฉายรัศมีบังเอิญโชคดีว่าในในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบกว่าอะไรทำนองนี้ก็ย้ายมาไต้หวันนะครับก็เลยได้มาเป็นรัศมีแล้วก็มาสืบต่อจากท่านไท่ซุยนะครับนะ
อืม
ตรงนี้ผมจะเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสนาให้ท่านฟังนิดหน่อยนะครับว่าศาสนาพุทธในสมัยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับราชวงศ์ฮั่น มีการ พุทธศาสนาจากอาเซียกลางซึ่งสมัยนี้กลายเป็นพวกซินเกียงอะไรนะครับสมัย พุทธศาสนามาจากโน่นไม่ใช่มาจากอินเดียโดยตรงนะครับศาสนาพุทธในประเทศจีนนะครับนะ มีพวกอาเซียกลางนำเข้ามาแล้วก็ก็มีธรรมทูตมาเรื่อยๆนะครับจนถึงมาเจริญรุ่งเรืองสุดสุดๆก็ในสมัยราชวงศ์สุยกับราชวงศ์ถังนะครับนะแต่พอพ้นพ้นราชวงศ์สุยไปแล้วนะครับนะ ลัทธิขงจื้อในสมัยราชวงศ์ซ่งลัทธิขงจื้อขึ้นมาแต่ศาสนาพุทธก็ยังยังมีบทบาทอยู่นะครับนะโดยเฉพาะนิกายเซนก็เกิดขึ้นมีมีชื่อในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับแต่พอหลังราชวงศ์ซ่งก็เป็นราชวงศ์แมนพวก อะไรมองโกนะครับหยวนเฉานะครับศาสนาพุทธก็เริ่มเสื่อมมานิดหน่อยจนกระทั่งมาถึงตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนนะครับนะราชวงศ์มองโกราชวงศ์หวนคนไทยและราชวงศ์หวนนะครับแล้วราชวงศ์เหมิงราชวงศ์เชงนะครับศาสนาพุทธก็เสื่อมเสื่อมเสื่อมมาตลอดนะครับนะ ตอนหลังศาสนาพุทธก็ไม่มีการปฏิบัติอะไรนอกจาก มีพระองค์หนึ่งก็แนะบอกว่าให้สวดเออมีโถฝออย่างเดียวนะครับก็เลยศาสนาพุทธทั้งประเทศนะกลายเป็นผูกขาดนะครับกับการสวดเออมีโถฝอนะครับการนั่งสมาธิก็ลดน้อยลงจ้วฉานตาจ้วก็น้อยลงนะครับนะ ขณะว่าพวกลัทธิเต๋าซึ่งซึ่งยังมีการนั่งสมาธินะครับแบบเต๋าก็ยังเยาะเย้ยพระในศาสนาพุทธว่ามีแต่เออมีโถฝอนะครับไม่ไม่ค่อยจะนั่งทำสมาธิอะไรเท่าไหร่นะครับนะ แล้วก็พอมาถึงยุคของท่านไท่ซุยเนี่ย ซึ่งเป็นยุคที่พุทธศาสนาเสื่อมแล้วก็ประชากรจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากยุคโน้นนะครับยุคยุคที่อากงอาม่านะครับก่อนก่อนยงก่อนยุคอากงอาม่าของพวกท่านเนี่ยจะมาที่นี่ด้วยซ้ำนะครับยุคนั้นประชากรจีนมากมากจริงนะครับแล้วอดตายกันเยอะใช่ไหมครับ จะกล่าวไปเยยกับพระซึ่งความ ความไปอยู่ก็ยิ่งลำบากนะครับศาสนาพุทธก็อยู่รอดแค่สวดมนต์ให้กับคนตายทำกงเต็กเท่านั้นเองนะครับบทบาทของพระไม่มีอะไรแล้วพระไม่ได้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเหมือนสมัยราชวงศ์ราชวงศ์ถังหรือราชวงศ์ซ่งอีกต่อไปนะครับนะปัญญาชนก็ดูหมิ่นพระนะครับแล้วก็หาว่าพระเนี่ยเป็นแค่ตัวซวยพวกหัวโล้นนะครับนะพวกกวางโถนะครับกวางกวางนะครับนะเดี๋ยวเงินก็หมดเกลี้ยงนะไอ้เกลี้ยงกับกลวงก็เหมือนกันนะครับนะในภาษาไทยนะครับนะเกลี้ยงไปเลยก็คือหัวหัวหัวเกลี้ยงนะทรัพย์สินเกลี้ยงไปหมดนะคนจีนยิ่งไม่ชอบเขาไปใหญ่นะครับนะ แล้วเอ่อ
ท่านเอาเอาท่านเอาแน่นๆหน่อยท่านเอาแน่นๆหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะโยงไม่ถึง
ท่านท่านท่าน ครับครับแล้วก็ท่านไท่ซุยก็เกิดมายุคนี้นะครับนะแล้วเมื่อเมื่อท่านเห็นความเสื่อมโทรมของประเทศ ของศาสนาพุทธในประเทศจีนในขณะที่ในยุคโน้นนะครับใกล้กับยุครู้สึกจะเป็นยุคเมจิของญี่ปุ่นนะครับนะเป็นจักรวรรดิของญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากมายแม้แต่ในด้านพุทธศาสนาเพราะว่าเพราะว่ารัฐบาลเพราะว่าแม้วงการพุทธศาสนาก็ส่งพระญี่ปุ่นไปศึกษาวิเทคโนโลยีศึกษาวิชาการแบบชาวตะวันตกนะครับนะและหันมาปรับปรุงพุทธศาสนาในในประเทศญี่ปุ่นเช่น ที่ที่ผ่านมาพุทธศาสนาในญี่ปุ่นก็
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาญี่ปุ่นเยอะไม่ต้องเอาญี่ปุ่นเอาไทยเอาเอาเอาจากจีน <laughs> แล้วก็มาตรงนี้อย่าโยงไปญี่ปุ่นมากนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับมันมันจะโยงกันครับเพราะว่าท่านไท่ซุยก็ได้ความคิดนี้มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับที่ที่จะมา ที่จะมาฟื้นฟูพุทธศาสนานะครับนะ ก็ก็เลยคิดว่าจะต้องมีการปฏิรูปพุทธศาสนาที่ไม่ใช่เป็นแบบจีนอย่างเดียวนะครับให้มีความก้าวหน้าโดยที่จะมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศเช่นสัมพันธ์กับญี่ปุ่นสัมพันธ์กับประเทศพวกเถรวาท ด้วยนะครับนะตอนตอนตอนนั้นท่านท่านไท่ซุยก็มีดำริจะส่งพระมาศึกษาทางพวกเถรวาทนี่เหมือนกันนะครับนะแต่ว่าตอนนั้นเนื่องจากประเทศจีนยังวุ่นวายนะครับนะก็ไม่อาจจะทำได้นะครับนะแต่ตอนหลังๆก็มีส่งมานะครับนะแล้วก็พอถึงเอ่อพอพอสิ้นยุคราชพอสิ้นราชวงศ์แมนจูนะครับก็เข้าถึงยุคไอสาธารณรัฐหมินกัวนะครับนะหมินกัว ซึ่งรัฐบาลหมินกัวนี่ก็ปฏิบัติต่อศาสนาพุทธก็แย่เหมือนกันครับเช่น ไปทำลายวัดนะครับเอาวัดเนี่ยที่ใหญ่ๆเนี่ยมาเป็นโรงเรียนหรือว่ามาเป็นสถานที่ทางราชการต่างๆก็มีเยอะนะครับนะแล้วก็ท่านไท่ซุยเนี่ยก็พยายามเรียกร้องนะครับว่าให้รัฐบาลจีนเนี่ย หยุดยั้งนะครับการทำลายพุทธศาสนานะครับนะก็พอจะมีผลบ้างนะครับเอ่ออันนี้ก็เกี่ยวกับแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ฟื้นฟูให้
เห็นว่าท่านไทชีเนี่ยเคยเจอกับจอมพลเจียงไคเชกด้วยใช่ไหม มีมี
อ๋อไม่ไม่ใช่เจอครับไม่ใช่เจอคืออย่างนี้ครับ
เจอเจอเห็นรูปอยู่เห็นรูปไม่ใช่เจอเจออยู่
เนื่องจากชื่อเสียงของ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะครับนะเนื่องจากชื่อเสียงของท่านไท่ซุยถ้าจะเปรียบเทียบครับคล้ายๆกับพุทธทาสในเมืองไทยหรือท่านพระประยุทธ์พระพระประยุทธ์อะไรนะครับนะชื่อเสียงดังมากนะครับก็เลยท่านจอมพลเจียงไคเชกซึ่งสมัยนั้นเป็นสมัยสาธารณรัฐแล้วหมินกัวนะครับหมินกัวคือสาธารณรัฐนะครับไม่ใช่ยุคที่เป็นราชวงศ์นะครับเพราะว่าสิ้นสุดไปแล้วก็เคยนิมนต์มาให้เทศน์เพราะว่าท่านมีชื่อเสียงมากครับนะ ก็ก็แล้วก็เอ่อแล้วก็ท่านไท่ซุยก็มีการตั้งวิทยาลัยสงฆ์ที่ก็เรียกว่าฝอเสวยเยี่ยน
มิงนั้นมิงนั้นพอเสียเยี่ยนใช่ไหม
จำนวนมากนะครับฝอเสวย อ่ามินนานนั่นแหละเมืองฮกเกี้ยนกับ
อ่าผมเคยไปมาแล้วนี่ประมาณปีอะไรเนี่ยท่านประมาณปีสิหนึ่งเก้าอะไรเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
กับเมืองเอี้ยเหมิง เออประมาณหนึ่งเก้าแล้วก็ก็ก็เป็นยุคไอ้สาธารณรัฐ
หนึ่งเก้าสองศูนย์สามศูนย์แล้วใช่ไหม
ครับคือคือผมจะอธิบายท่านฟังนะครับนะถ้าท่านเคยดูหนังฝรั่งเรื่องห้าสิบห้าวันในปักกิ่งนะครับนะที่ฝรั่งมาถล่มนั่นแหละแปดแปดป้าป้ากัวเหรียญจีนในแปดกองทัพต่างชาติที่มาถล่มจีนนะครับในปีหนึ่งพันเก้าร้อยพอดีเลยนะครับนะ
อืมอืมอืม หนึ่งพันเก้าร้อย
แล้วก็พระนางซูสี พระนางซูสีก็พาพระเจ้ากวางซุยหนีออกจากกรุงปักกิ่งก็ในพันปีหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับนะปีหนึ่งพันเก้าร้อยพอหนีออกไปไม่นานก็สามารถกลับเข้ามาแล้วก็พอพระนางซูสีกลับมาอีกครั้งก็อยู่ไม่นานใช่ไหมครับก็ตั้งให้เป็นก็ตั้งให้กษัตริย์ให้เด็กเป็นกษัตริย์อีกพระเจ้าพระเจ้าแผ่นดินองค์สุดท้ายคือพระเจ้า
โอ้ ปูยี
เซียนถงนะครับ ส่วนถงนะครับผูอี้ครับคนไทยอ่านผิดนะไม่ไม่ไม่อ่านไม่ไม่ไม่มียอยักษ์นะผูอี้ อ่าผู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 อีผูอีผูอีนะครับ
ปูอี้ เขาสร้างหนังชื่อว่าปูยีอ่ะเขาสร้างหนังก็ตั้งชื่อไม่ให้คนไทยหรอก
มาคือนี้คือพี่ไทยเราอ่านไอ้ ฮั่นหยี่พินอินของจีนไม่ออกเนี่ยคืออักขระที่ผิดนะครับนะตอนนี้ไม่ได้พูดอักษรจีนพูดถึงการออกเสียงจีนนี่คืออักขระการออกเสียงนะครับนะ
อืม
P U พูนะแต่ออกว่าเอ่อเอ่อผูนะครับผูแล้วก็อีอีซื่อ的อีนะครับผูอีนะครับนะไอ้ผูนี้เป็นชื่อแบบเรียงลำดับสมมติว่าเอ่อ
อืม
เอ่อสมมติว่าท่านกับพี่น้องของท่านที่เป็นผู้ชายนะจะแทรกจะชื่อผูเหมือนกันหมดนะครับนำหน้าด้วยผูแล้วก็ชื่อกันที่สองเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับเหมือนเหมือนกับเหมือนกับที่บ้านครอบครัวผมนะครับนะเอ่ออากงเนี่ยชื่อ อีหมดนะครับแล้วพอมาถึงยุคพ่อนะชื่อเอ็งหมดนะครับยุคพ่ออาพ่อผมอาเจกต่างๆชื่อเอ็ง
อืมอืมของผมก็แซ่ แซ่ลอก็ตามแต่ว่า ขึ้นต้นด้วยคำว่าเสียเสียเฮาเสียเลงเสีย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เสียเสียหมด
นะครับนะ
ชื่อแรก
พวกผูทั้งหลายรวมทั้งน้องชายของท่านที่ซึ่งตอนหลังยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วก็ผูหมดนะครับนะแล้วก็อีออีอีไม่เอกอีไม่จัตวาอีนะครับแต่ว่าเวลาเขียนเป็นอักษรโรมันนะครับมันใช้ y i นะครับมันไม่ใช้ i อย่างเดียวและคนไทยพอเห็น y ก็ออกเสียงเป็นยอยักษ์ก็กลายเป็น ปูยีไปเลยนะครับมันไม่มีภาษาจีนไม่มียอยักษ์สระอียีมันอีเช่นกวนอินก็
อืมอืม
y i n อินไม่อ่านว่ากวนยินถ้าคนที่ไม่รู้ก็อ่านว่ากวนยินยออีนอยินไม่ใช่นะเจ้าเจ้าแม่กวนอิมนั่นนะ
ครับครับ โอเคโอเคกลับกลับเข้ามาที่ไทชีกลับเข้ามาที่ไทชี
ออีนออิน อ่าครับนะเอ่อ ก็พอพอเอ่อราชวงศ์ราชวงศ์ไอ้ราชวงศ์ชิงสิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับนะจำง่ายๆหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็สิ้นราชวงศ์ชิงครับแล้วก็เข้าสู่ยุคสาธารณรัฐที่ก็เรียกว่าหมินกัวนะครับนะคือเริ่มตั้งแต่ไอ้ปีหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองขึ้นไปหรือหรือสิบเอ็ดเนี่ย ที่ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ศักราชก็
ตอนตอนนั้นท่านไทชีอยู่ที่ไหนนะท่านไทชีอยู่ที่ไหน ประมาณหนึ่งกัน
ก็แถวนั่นแหละ เอ่อผมยังไม่อ่านละเอียดก็รู้สึกว่าจะแถวภาคภาคกลางภาคใต้เนี่ยนะครับนะ
อ๋อ อ๋อท่านอยู่ตรงนั้นมาตลอดนะ
ถ้าไม่เจอเจียงก็เสี่ยมมันนะครับเพราะว่าทางเหนือ ศาสนาพุทธรู้สึกว่าจะไม่รุ่งเรืองครับและนี่ผมคุยได้นะครับว่าศาสนาพุทธรุ่งเรืองที่สุดในเมืองเทินฮกเกี้ยนนะครับ
อืม อืมอืม
พวกอา ท่านนะครับในและโดยเฉพาะเมืองเซี่ยเหมินไอเมืองเซี่ยเหมินถ้าสมัยยุคท่านที่ยังเรียนหนังสือยุคโน้นนะครับ ที่ไปเรียกตามฝรั่งเขาเรียกเมืองแอร์มอยนะครับแอร์มอยนะครับนะและคนไทยมันจะเรียกเอ้เหมิงนะครับนะ
อืมอืม ฝูเจี้ยนฝูเจี้ยนฮกเกี้ยนอะไรเนี่ยนะ
เออไม่ อ่าไม่ฝูเจี้ยนเป็นชื่อมณฑลครับแต่ว่าชื่อเมืองท่าที่สำคัญนั่นก็เรียกว่าเมืองเอ้เหมิงนะครับเอเอมึงนะครับภาษาที่จะบอกเอมึงมันมันคล้ายๆกับในในมณฑลเต้เอ้ในไม่ใช่ในในเขตเต้จิ๋วก็ไอ
อ่าอ่า อ่าเซี่ยเหมิน
เมืองอะไรซัวเท่านะครับนะเป็นเมืองท่าเรือที่สำคัญ
อืมอืมอืม ท่านท่านเล่าเข้าประเด็นเข้าประเด็นเลยเข้าประเด็นตัวไทซุยหน่อยดีกว่าเอาเจาะเฉพาะตัวท่านไทซุยเป็นหลัก
ก็ก็ในมณฑล ครับครับ ครับแล้วก็พอมาถึงยุคสาธารณรัฐใช่ไหมท่านไทซุยก็ มีการติดต่อกับรัฐบาลจีนแล้วก็พยายามเขียนใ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 นด้านกับรัฐบาลก็ พยายามเรียกร้องให้ให้รัฐบาลเนี่ยยุดหยุดยุติการลุกลานศาสนาพุทธครับแล้วก็ท่านก็ ตั้งวิทยาลัยสงฆ์ครับคือก่อนหน้านี้มันไม่มีวิทยาลัยสงฆ์นะครับถ้าจะศึกษาก็ไปศึกษากันเองคล้ายๆกับบ้านเรามาศึกษากันเองจากอาจารย์คนโน้นคนนี้โดยไม่เป็นทางการแต่ว่าตั้งแต่สมัยของท่านไท่ซวีนะครับนะมีการตั้งวิทยาลัยสงฆ์ฝอเฉวยเวียนขึ้น
อืม อืมอืม
รู้สึกว่าจะได้ความคิดมาจากญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศจีนไม่มีนะครับนะแต่ว่าญี่ปุ่นนี่เขาไปเห็นแบบฝรั่งมาเขามีอะไร
อืม
college ของพวกคริสต์ใช่ไหม
อืม
ในในศาสนาพุทธในประเทศญี่ปุ่นก็ตั้งแล้วก็ท่านไท่ซวีก็ไปเห็นแบบอย่างมาก็เลยมาจัดตั้งในประเทศจีนบ้างครับนี่เป็นการเกิดครั้งแรกครับแล้วก็รู้สึกว่าจะตั้งอย่างมีเป็นทางการเลยนะครับก็ในเมืองเอเหมิงเมืองเซี่ยเหมินนี่นะครับเอเหมิงนี่นะครับนะแล้วก็ท่านไท่ซวีก็เคยศึกษาไอ้ท่านท่านอินซุนอะไรก็เคยศึกษามาจากเมืองเอเหมิงพวกนี้เหมือนกันครับ แล้วก็เออแต่ว่าตอนหลังรู้สึกว่าท่านไท่ซวีอายุได้ห้าสิบกว่าปีเองเป็นโรคอะไรเกี่ยวไม่รู้หลอดเลือดในสมองหรืออะไรเนี่ยก็เสียชีวิตก่อนนะครับก็เลยเสียดายเสียดายที่ท่านไม่มีบทไม่มีอายุสั้นไปหน่อยนะครับและมีอีกพระเถระอีกองค์หนึ่งก็มีชื่อเสียงนะไม่ใช่ไท่ซวีเรียก ซุยหยินนะครับแต่ว่านั่นเป็นเชิงเป็นพระกรรมฐานนะครับไม่ได้ดังทางวิชาการก็เลย ไม่มีคนรู้จักมาก
อ่าไม่ไม่สนใจไม่สนใจท่านท่านควบควบแน่นอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้าท่านมาพูดใหม่ท่านพยายามพูดสรุปว่าไทซุยมีบทบาทยังไงประเด็นที่หนึ่งและประเด็นที่สองคือท่านอินซุนเนี่ย
ก็ก็ก็
มาเชื่อมกับท่านไทซุยยังไงแล้วจากท่านอินซุนไปถึงไต้หวันเอาแค่นี้ท่านท่านถ้าไปไปเยอะแล้วมันจะฟังไม่ไหวนะ
ก็ท่าน ครับครับ
ท่านต้อง
ครับครับครับ
ควบแน่นแค่ตรงนี้ว่าท่านไทซุย
อ่า
เอ่อมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องเหรินเจียนฝอเจ้ายังไงนี่ประเด็นที่หนึ่งนะ แล้วก็ท่านเสียชีวิตไปประเด็นที่สองคือท่านอินซุนเนี่ยมาเชื่อมโยงกับท่านไทชีที่ตรงหมิงนันฟอเชียเยี่ยนยังไงคือผมดูคลิปวิดีโอมาพอสมควรนะและจากท่านอินซุนเนี่ยย้ายย้ายจากตรงเนี้ยไปที่ไต้หวันยังไงแล้วจากท่านอินซุนไปถึงฉือจี้เนี่ยอันนี้ผมรู้แล้วนะ
ครับครับ
ท่านพูดแค่นี้เพราะว่าถ้าพูดไปเยอะนะมันไม่จบหรอกนะต้องเอาเฉพาะประเด็นตรงนี้
ครับ ครับครับครับ
นะ
ครับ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 ท่านเอ่อพอพอท่านท่านไทซีมาตั้งวิทยาลัยสงฆ์ใช่ไหมครับนะแล้วก็ท่านท่านอินซุนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่มาศรัทธาไอแนวของวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งเป็น concept ใหม่สำหรับคนจีนสำหรับพระจีนนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับนะ ประเทศจีนแม้จะมีโรงเรียนแต่ก็เป็นโรงเรียนแบบเรียนแบบลัทธิขงจื้อนะครับนะซื่อซูอู่จิงนะครับนะไม่เคยมีการการการสอนหลักสูตรพุทธศาสนาแบบเป็นทางการนะครับเป็นเป็นเป็นแบบว่ามีเป็นห้องเรียนเรียนนะครับนะเพราะสมัยก่อนก็มีการแบบขึ้นธรรมาสน์ในสมัยยุคพระถังซัมจั๋งขึ้นธรรมาสน์เทศอะไรทั้งนี้แต่ว่าพอมามีวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยทำให้ผู้ที่สนใจพุทธศาสนาจำนวนมากนะครับก็มาเรียนรู้วิชาการแบบใหม่และโดยเฉพาะพุทธศาสนาก่อนหน้านี้สำหรับ concept ของคนจีนนะครับถ้าไม่เป็นเรื่องอภินิหารก็กลายเป็นเรื่องสื่อเหลินเตอฝอเจ้าพุทธศาสนาของคนตายคือพุทธศาสนาก็มีไว้กับคนตายก็เอาเอาไว้สวดมนต์แต่ว่าพอมาเจอกับท่านอินท่านไทซุยใช่ไหมครับนะก็ได้คำว่าเอ่อเอ่อฝอเจ้าเหลินเซินเหลินเจียนฮว่าเออท่านมีแต่คำว่าเหลินเจียนจริงๆมันมีคำว่าฮว่าอีกทีด้วยนะครับนะเหลินเจียนฮว่าคือพุทธศาสนาที่ทำให้กลายเป็น พุทธศาสนาที่ทำให้กลายเป็นสำหรับมวลมนุษย์เหลินเจียนนะครับและมีคำว่าฮว่าด้วยครับว่าที่แปลว่าทำให้กลายเป็นนะครับ พูดง่ายว่าได้ปรับเปลี่ยนพุทธศาสนาจากที่เคยเป็นวิชาการอย่างเดียวหรือไม่ก็วิชาการคือสมัยราชวงศ์ถังนะครับนะแล้วแล้วก็พอมาถึงยุคที่ศาสนาพุทธเสื่อมโทรมก็พุทธศาสนาสำหรับคนตายเท่านั้นเองนะครับก็มีแต่เออมีตัวฝอมีตัวฝอไปหวังเซินฉีเลอร์ซื่อเจ้นะครับแต่พอมาถึงท่านไทซุยเนี่ยครับนะทำศาสนาพุทธนะครับนะที่ตายแล้วนะสำหรับคนตายเนี่ยให้เป็นสำหรับมวลมนุษย์นะครับ ทำให้เป็นมวลสำหรับมวลมนุษย์หรือว่าทำให้ศาสนาพุทธกลายเป็นศาสนาพุทธบนดิน คำว่าศาสนาพุทธบนดินเป็นสำนวนจีนนะครับเช่นเทียบคำว่าเอ่อเหลินเจียนเทียนถังนะครับนะเหลินเจียนเทียนถังคือ สวรรค์บนดินใช่ไหมครับนะสวรรค์บนดินเพราะฉะนั้นเหลินเจียนฝอเจ้าก็ทำนองพุทธศาสนาบนดินคือสำหรับมนุษย์ที่ยังเป็นๆไม่ใช่สำหรับมนุษย์ที่ตายแล้วไม่ใช่สำหรับคนที่ตายไปแล้วให้กับพวกบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วไม่ใช่นะครับ
มีคำหนึ่งเขาเรียกว่าฝอเจ้า
ไอ้นี่คือคอนเซ็ปต์
เอ่อเซิงหัวขว้าง
อ๋อทำให้เป็นชีวิตประจำวันนะเซนเซนหัวว่าทำให้เป็นชีวิตประจำวันมากกว่าที่จะเป็นแค่อยู่ในแค่วิชาการ เช่น
อืม
พระจะต้องมาทำกิจการเลี้ยงชีพด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะผิดกับเถรวาทที่ว่าเราต้องยอมรับว่าเพราะว่าในพระสูตรมีการบอกว่านี่เป็นมิจฉาอาชีวะอะไรทำนองนี้นะครับที่พระต้องไปทำไร่ไถนาหรือว่ามาทำเกษตรกรรมเนี่ยแม้ตัดหญ้าก็ยังเป็นอาบัติอะไรทำนองนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะขัดกับเถรวาทครับไอ้ไอ้ท่านต้องทราบว่าแม้ในพระไตรปิฎกแม้ในพระพระวินัยของมหายานจีนก็มีบัญญัติเหมือนกันว่าพระห้ามมีที่นาไร่นาทา ไร่นาเทือกสวนในทำนองนี้นะครับแต่ว่าพอมาเป็นเซิงหัวฮว่านะครับนะความจริงตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งแล้วก็มีพระเซนที่บอกว่าอี้ซื่อผู้จ้ออี้ซื่อผู้ซือทำนองนี้ถ้าวันหนึ่งไม่ทำงานก็วันหนึ่งก็จะไม่กินอะไรทำนองนี้ก็มีครับแต่ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้เป็นรูปธรรมเหมือนกับท่านท่านอินท่านไทซุยที่ทำให้เป็นเอ่อเซิงหัวฮว่านะครับให้เป็นชีวิตประจำวันนะครับนะ ก็เลยเอ่อทำให้เนี่ยพระก็มีบทบาทในการทำการเลี้ยงชีพมากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ไม่ได้จะต้องพึ่งชาวบ้านเหมือนกับพระแบบเถรวาทนะครับนะโดยช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยพระก็บอกไม่รู้จะอยู่ยังไงแต่ว่าของจีนก็ปรับได้ตั้งแต่สมัยยุคโน้นแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นเซิงหัวว่านะครับก็คือต้องเลี้ยงชีพเองมากกว่าทุกวันต้องไปบิณฑบาต นะครับแต่ตรงนี้หรือว่าฝ่ายไทยก็มาโจมตีบอกว่าเนื่องจากพระพระจีนเนี่ยไม่มีรู้สึกว่าไม่มีคุณสมบัติดีเพียงพอรู้สึกละอายใจก็เลยไม่กล้าไปขอนะครับนะแต่ว่าในสังคมจีนมันไม่ใช่นะครับนะพระจะต้องมีมีการหาเลี้ยงชีวิตเองอันนี้คือเอ่อเซิงหัวว่าทำให้เป็นชีวิตประจำวันนะครับนะถ้าคือมันไม่ใช่ว่าเป็นเพียงแค่วิชาการนะครับพูดง่ายๆก็มีเหลินเจียนว่าถ้าไม่เป็นของมวลมนุษย์ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนตายนะครับเหลินเจียนนะเหลินเจียนเทียนถัง อะไรนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหลินเจียนเอ่อเอ่อฝอเจ้าเอ่อฝอเจ้าเหลินเจียนว่าทำให้เป็นมนุษย์ทำให้เป็นสำหรับเอ่อมวลมนุษย์นะครับนะ